สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็มาทำเกี่ยวกับ Drop In นะครับผม มาแชร์ประสบการณ์ Drop In นะ ก็ทำไปได้พักหนึ่งนะ เมื่อกี้เล่นแล้วแบบ ล้มนะครับ เพิ่งพูดเกี่ยวกับการล้มไปเองนะครับ ล้มเข้าไปนี่เจ็บมากเลย ล้มโดยการที่ว่าผมขึ้นแหลมใหญ่แล้วมาขึ้นใหญ่เสร็จปั๊บลงมาสะดุดเม็ดหินครับคว่ำอีกแล้วกระแทกดังตึกเลยจุกเลย โอ้ มาพูดถึง drop in ดีกว่า ผมได้แชร์ประสบการณ์การพัมแล้วนะ ก่อนที่จะ drop in นะผมว่าแนะนำให้เล่นหัดพัมไปพัมมาก่อนนะครับ สำหรับผมไม่แนะนำให้ drop in เลยนะ drop in เลยก็แค่ drop แล้วก็ไปนะครับไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่ถ้าเกิดพัมก่อนคุณยัง โลไปโลมานะครับ ครั้งนี้พอโลไปโลมาได้แล้วครั้งนี้โอเค drop in นะครับ drop in เนี่ยคือเป็นการเล่นที่ จะบอกไงทุ่นแรงนะครับคือ drop มาจากที่สูงแล้วก็ลงไปนะครับ ให้ไหลใช้แรงไปอีกข้างหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้แรงโลเยอะนะครับ การ drop in เนี่ยก็มีอยู่ประมาณ3ขั้นตอนนะ ผมได้แชร์วิดีโอของน้องเจฟเนาะอันนั้นก็ดีนะครับเป็นเทคนิคที่ดีนะครับ ที่ว่าเอามือจับหรืออะไรเงี้ยซึ่งเป็นการ trick ตัวเองให้ก้มตัวนะครับ3หลักๆเลยนะครับสำหรับ การ drop in นี่หนึ่งเลยเตรียมใจตัวเองไว้ก่อนเลย ถ้ากลัวๆกล้าๆอย่าพึ่งเลยเอาให้แบบ ใจเราพร้อมแล้วไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะง่ายกว่านะครับตั้งใจเราพร้อมแล้ว drop in นี่อยู่กับใจเยอะนะผมบอกเลยจริงๆอยู่กับใจตัวเองนี่เยอะเลยถ้าใจพร้อมนี่ ได้ง่ายเลย สำหรับเทคนิคนะเทคนิคก็คือ เหยียบไว้นะครับเอาเท้าวางไว้ หลังน็อต2ตัวนะครับย่อตัวนะครับ ตามองไปที่ปลายบอร์ดนะครับ ตามองไปที่ปลายบอร์ดหรือสำหรับแบบของน้องเจี๊ยบก็จับปลายบอร์ดแต่ผมไม่ถนัดจับปลายบอร์ดนะ มองก้มตัว เวลาลงนะครับ น้ำหนักมันอยู่เท้าหลังอยู่นะพอเวลาลงอ่ะให้กระทืบไปเลยครับกระทืบเท้าหน้ากดลงไปเลยแรงๆนะครับ กระทืบให้ลงไปอย่างนี้เลยแล้วหัวก็ทิ่มลงไปนะครับ ก็ balance ก็จะพอดีแล้วก็จะไปเองถ้าเกิดคุณไม่ถ่ายน้ำหนักไปเท้าหน้านะครับ เป็นยังไงรู้ไหมสเก็ตบอร์ดก็จะชุดไปอย่างนี้ แล้วก็จะหงายหลังนะครับอันตรายถ้าเกิด ถีบแรงไปกระทืบแรงไปหน้าคว่ำก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังแบบไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ ก็ main หลักสำคัญผมว่าคือการกระทืบนะ ย่อตัวเสร็จแล้วก็มองปลายบอร์ดแล้วก็กระทืบเอาหัวทิ้งน้ำหนักลงไปเลยนะครับทิ้งน้ำหนักเหมือนจะเอาหัวทิ่มลงไปเลยอ่ะ เอาหัวทิ่มลงไปเลยปุ๊บ แล้วก็ ไปได้เลยนะครับเอาจริงๆ drop in ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วหลังจาก drop in นะ ผมอาจจะมีคลิปเกี่ยวกับ kick turn นะครับ พอเริ่มเล่นเกิดคนที่เล่น pump ได้แล้ว drop in ได้แล้วต่อไปก็คงเป็น kick turn นะครับผม เพลินขึ้นสูงด้วยขึ้นแล้วมันสูงเลยแล้วลงมาฟุบสะดุด ผมจำได้น้องที่สอนผมวันนั้นน่ะแต่เขากระโดดนะเขากระโดดทันนะฟูดไหลไปเลยแต่ผมมันกระโดดไม่ทัน หาลงไปนี่ครับไหลไปนี่โอ้โห เจ็บเลย โอเคนะเราไปดูกันดีกว่าว่า drop in มีอะไรบ้างนะครับ
โอเค ครั้งนี้เรามาดูกระบวนการขั้นตอนนะครับ กระบวนการขั้นตอนก็มี 4 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็เป็นการเหยียบ tail นะครับ ใช้เท้าหลังเหยียบ tail นะครับ แล้วก็ให้รู้สึกว่า สบายตัวนะ ต้องให้รู้สึกว่าสบายตัว จะบอกไงยืนแล้วไม่รู้สึกว่าบอร์ดจะไหลออกไปจากเท้านะ หรือไหลลง ramp ไปนะ ให้รู้สึกว่า วางโพะ เหยียบสบายนะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท้าหลังนะครับ คราวนี้เราจะมาขั้นตอนต่อไปก็คือการวางเท้าหน้าลงไปที่บนบอร์ดนะ แต่น้ำหนักยังอยู่ที่เท้าหลังอยู่นะครับ แค่เอาวางไว้ที่น็อต2ตัวหลังนะครับ2ตัวหลังของ ล้อหน้านะครับน็อต2ตัวหลังของล้อหน้า ผมจะวางไว้ตรงนั้นนะครับ จากในรูปเลยนะ แล้วก็หลักการ3ก็คือการย่อนะครับ ย่อลงมานะครับ ย่อแต่น้ำหนักยังอยู่เท้าหลังอยู่นะครับ ย่อมาน้ำหนักเท้าหลัง สายตาผมก็จะมองไปที่ปลายบอร์ดนะครับ เห็นที่ผมเอามือจับบอร์ดไหม ผมจะสื่อหมายถึงว่าของน้องเจฟที่ผมได้แชร์ไปนะครับ เขาก็เป็นหลักการที่ดีนะ ใช้มือจับเพื่อการ หลอกตัวเองให้ก้มตัวนะครับ เพื่อจะได้ถ่ายน้ำหนักแล้วเวลา drop ตอนที่ drop ให้น้ำหนักลงไปข้างหน้านะครับ เป็นการจะบอกไง โกหกประสาทนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็เป็นการ drop นะครับ drop ก็ใช้ถ่ายน้ำหนักจากเท้าหลังปล่อย แล้วก็ให้เท้าหน้ากระทืบลงมานะครับ น้ำหนักลงไปที่เท้าหน้าเลยนะครับ แล้วก็เอาหัวทิ่มลงไปเลยนะครับ เท้าหน้านะครับ เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะครับ ในการ drop ramp นะ คือการกดน้ำหนักถ่ายน้ำหนักนะครับ อันนี้ให้ความสำคัญนะครับ ยิ่งกระทืบเร็วยิ่ง safe นะครับ1นะครับ คือเหยียบ tail นะครับ2นะครับ เอาเท้าไปวางไว้บนบอร์ด3นะครับ ย่อนะครับ4นะครับ ทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าหน้าแล้วก็กระทืบนะครับ หรือว่าเหยียบลงไปแรงๆนะครับ ให้น้ำหนักลงไปเลยนะครับ ครั้งนี้ทิปของ ramp ที่ใหญ่ขึ้นนะ ยิ่ง ramp ใหญ่ขึ้น เราก็ต้องยิ่งถีบเท้าหน้าลงให้เร็วขึ้นนะครับ จะบอกว่าไงอะเพราะว่ามันยิ่งชันมากขึ้นเราก็ต้องยิ่งถีบเท้าหน้าและทิ้งน้ำหนักมาข้างหน้าเยอะกว่าเดิมนะ เพื่อมันไม่ให้หงายหลังนะครับ อันนี้คือทิปของการเล่น ramp ใหญ่ ๆ นะครับ โอเคสำหรับคนที่ยังไม่กล้านะ เราก็มาลองเล่นแบบพื้นลาดชันก่อนนะครับ คือแบบจะบอกไงชันน้อยๆค่อยๆชันขึ้นมาเรื่อยๆค่อยๆชันมาเรื่อยๆนะครับ แต่ยังใช้กระบวนการขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ เหยียบ tail ก่อนนะครับ ให้เคยชินนะครับ เหยียบ tail วางเท้าย่อกดนะครับ อย่าลืมนะครับทำให้เป็นประจำนะครับทำให้เป็น habit เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วท้ายนี้ก็ขอฝากไว้หน่อยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากฝึกนะครับ ถ้ามีสนับเข่าสนับศอกแล้วหมวกกันน็อกก็จะดีมากเลยนะครับ ก็จะได้ save ตัวเองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เรียนมาจากโรงเรียนอะไรกันนะครับ เตรียมพัดนะโอเคครับ enjoy ระวังย่อตัวเยอะๆนะ ใช่แล้วล้มเจ็บนะ เกิดย่อตัวเยอะก็จะช่วยได้หน่อย